พี่ฟอสจะพาหนูไปกินข้าวร้านไหนเนี่ย
เดี๋ยวพี่จะบอกทางแต่ขออุบชื่อร้านไว้ก่อนนะ
โอเค
ไปเลย ตรงอย่างเดียว ร้านนี้ที่พี่จะพามาก็จะเป็นร้านแบบลับๆนะ แต่ว่าอาหารอร่อย ก็เดี๋ยวยังไงฟ้าสั่งเต็มที่เลยนะ
เป็นอาหารอาหารนี่จะเป็นยังไงเนี่ยหนูจะได้เตรียมตัวไปถูก
เป็น เป็นแนวแบบว่า seafood บ้านๆอะไรอย่างงี้อร่อยอร่อยอ่ะ เดี๋ยวเราจะไปร้านเจเปิลหาดวอนนะคะ อันนี้ก็แบบเปิด จี พี เอส ไปเหมือนเดิมเนาะ
โอเค ไป
อ่าไม่หลงแน่นอน
แล้วก็โอเคสิรินำทางเหมือนเดิม
ใช่เนอๆเหมือนเดิม
กำลังเริ่มต้นเส้นทางเพื่อไปหา กำลังเริ่มต้นเส้นทางเพื่อไปหา เจ๊เปิ้ลหาดวอน มุ่งหน้าทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือบน ถนนเลี่ยงตลาดหนองมน เลี่ยงเมือง
คนนี้เขาเป็นคนที่ไหนอะ
ไม่รู้แต่เขาเหน่อ
ถึงแล้วร้านเจเปิลหาดวอนนะคะ นี่ที่จอดรถเขาดูแบบกว้างขวางเนาะ
มาไม่ยากเหมือนเดิม
ใช่มาง่ายๆ แต่ว่าวันนี้คนก็เยอะเหมือนกันนะคะ
เยอะเหมือนเดิมอย่างที่บอกเลยวันนี้ร้านที่เราพามาเป็นร้านที่เหมือนแบบคนเยอะ
ใช
อาหาร่ดี รสชาติโดนแน่นอนเดี๋ยว
ใช่ร้านลับ
โอเค เดี๋ยวไปดูกันว่าเจ๊เปิ้ลหาดวอนนะมันจะสมกับที่เขาแบบ
ๆใช่มีอะไรเด็ด
อยากมากันมากไหมโอเคจ้ะ
ค่ะบรรยากาศร้านแล้วคนเยอะมากเลยเนาะวันนี้
ใช่แล้วเมนูแต่ละอย่างอ่ะก็คือน่ากินมาก
อ่า ใช่หลายเมนูนะคะ แล้วก็วันนี้เราก็จะมาสั่งเมนูที่แบบว่าเป็น signature ของทางร้านเนาะเพื่อแบบว่าจะได้รู้ว่าเออมันแบบสมคำล่ำลือไหมอย่างนี้เนาะอ่าเดี๋ยว
ใช่ ค่ะก็เดี๋ยวรออาหาร
ใช่รออาหารอย่างเดียวเลยสำหรับเราสองคน
ตามนี้เลยน่ากินทุกอย่างราคาย่อมเยาที่วางแก้วหรือที่วางขวดเนี่ยอันเนี้ย
โต๊ะสนุกไงแกเวลาหลุมสนุกอะเขาเรียกอะไรอะที่เวลาแบบแทงมาลงเลยอะประตูแหละประตู
หรือว่ามันคือ
อ่าเขาแบบว่าเขาเรียกอะไรความคิดสร้างสรรค์เนาะ
หรือหรือว่าจริงๆแล้วมันคือเอาไว้วางขวดน้ำ
เนี่ยแกลองไปดูดิประตูเขาไม่มีนะนะเขาถอดมาเป็นโต๊ะแล้ว อาหารมาถึงโต๊ะแล้วอ่ะได้กลิ่นก่อนเลยเนาะคือแบบเขาทำหอมมากนะคะ
ใช่
อาหารดูแบบธรรมดานะ แต่ว่าถ้าใครแบบมากินจริงๆอ่ะจะได้กลิ่นมาก่อนเลยเนาะ
ใช่ตอนที่เขาวางอาหารลงมาที่โต๊ะคือกลิ่นเครื่องเทศกลิ่นต้มยำหรืออะไรเงี้ยมาก่อน
ใช่อยากให้แบบว่าคนที่ดูเราอ่ะได้รับกลิ่นตรงนี้มากเลย อันนี้นะคะก็จะเป็นก้ามปูผัดผงกะหรี่ค่ะตัวนี้ก็จะเป็นต้มยำกุ้ง
ส่วนนี้จะเป็นปลาเห็ดโคนแล้วก็อันนี้จะเป็นก้อนปูผัดพริก
เดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลยเนาะ
ได้พี่ฟอยจัดการก่อนเลยโอเคค่ะ
เริ่มก่อนเลยใช่ไหม ค่ะ
อร่อยไหมคะ
อร่อยมากเนื้อปูก็สดเหมือนเดิมก็คือแบบว่าความเป็นปูของเขาอ่ะมันคือสดเครื่องผงกะหรี่เหรอคือมันแบบเข้าถึงอ่ะแล้วก็แบบรสชาติแบบนัวๆค่ะ
เผ็ดมากไหมคะสำหรับ
ไม่เด็กกินได้
อันนี้จะเป็นปลาเห็ดโคนทอดกระเทียมนะคะโอ้เขินเลย
ปลายังไม่ตายแน่เลยสดจัด
ชิมแล้วนะคะโอ้
เป็นไงบ้างมีก้างไหม
ก้างอ่ะไม่มี แล้วก็ทอดก็คือ ไม่อมน้ำมัน
อ่า
อร่อย กระเทียมก็กรอบ
คาวไหมคะเนี้ยไม่คาวเลย
ไม่เหม็นคาวเลยค่ะ ไม่คาวเลย
อืม
อร่อยจริงๆ อันนี้
อันนี้เราก็จะมาชิมต้มยำกุ้งกันนะคะเดี๋ยวขอกุ้งเขาตัวโตมากอ่ะ
กุ้งใหญ่มากเลย
ใช่ ชิมชิมเลยนะคะ
ว้าวไหม
ว้าวมาก รสชาติคือแบบว่า น้ำซุปเขาอ่ะเป็นแบบมาถึงถึงเครื่องอ่ะมะนาวพริก อะไรนะข่าปะ
อืมอืม
อ่าคือแบบหอมทุกอย่างลงตัวมากค่ะ
อันนี้มาที่หนูนะคะ ของหนูจะเป็นปูก้อนผัดพริกก็จะเห็นหน้าตาก็จะประมาณนี้เลย ปูก็คือชิ้นใหญ่มาก เดี๋ยวมาชิมกันว่ารสชาติจะเป็นยังไง อย่างแรกเลยที่เห็นเลยก็คือปูอ่ะมันก้อนใหญ่อยู่แล้ว
อืม
แล้วก็อร่อยจัดจ้านมากๆ ปูสดเนื้อแน่น กลิ่นก็หอม
หอมพริกด้วยใช่ไหม
ใช่ อร่อยมาก
อืมต้องโดนใครมาต้องโดน
สมการรอคอยแล้วก็สมที่เขาเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ เมนู signature เหรอ
ใช่ signature ของทางร้านเนาะ
ใช่ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็ต้องขอบคุณอาหารอร่อยๆนะคะ จากร้านเจเปิลหาดวอนใช่
ปกติก็คือเปิดแปดโมงนะคะถึงสี่โมงเย็นนะปิดทุกวันจันทร์นะคะใครมาเนี่ยก็คือที่จอดรถอะจอดได้สะดวกสบายนะคะมาก็ง่ายเปิด จี พี เอส ไม่หลงแน่นอนค่ะ
แล้วก็วันนี้นะคะ เราเดินทางมาโดยรถ
มิวเอ็กค่ะวันนี้นะคะขอขอบคุณนะคะบริษัท CHOLBURI ISUZU เซลมากนะคะที่เป็นผู้สนับสนุนอาหารมื้อนี้ค่ะ
สปอนเซอร์หลัก
ใช่ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ยังไงขอตัวไปทานอาหารกันก่อนนะคะ
สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ แล้วก็กดแชร์
กดแชร์
subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ
ใช่ค่ะขอบคุณนะคะบ๊ายบายค่ะโหอากาศร้อนมากเลยเนาะ
หนูเฉยๆนะ หนูว่าที่ร้านเขาลมเย็นหนูไม่ได้ร้อนขนาดนั้นน่ะ
นี่ไงก็เป็นฟังก์ชันนี้ไงคือ Dual Function นะคะก็จะเป็นแบบว่าเราอ่ะจะปรับอากาศได้ทั้งสองฝั่งทั้งผู้โดยสารกับผู้ขับขี่อ่ะ
เหรอ แบบคนละอุณหภูมิอะไรอย่างเงี้ยเหรออ๋อ
ใช่อ่ะ ตัวเองเปิดได้เลยตัวเองชอบประมาณเท่าไหร่
หนูเอาอากาศประมาณนี้ละกันร้อนๆหน่อย
อ่ะพี่ชอบประมาณนี้เพราะว่าอากาศข้างนอกร้อนมากค่ะ
แล้วจะไปปรับของโดนฝั่งพี่ฟอสไหม ไม่โดนใช่ไหมอ๋อ
ไม่เกี่ยวกันค่ะจะแยกกันเนาะเพราะว่ามันจะเป็นแบบ Dual Function
อืมโคตรเจ๋งอ่ะ
อ่า เจ๋งมากอ่ะ คนมีค่ะ